เปิดแท็กติกบิ๊กทีมในซูเปอร์บิ๊กแมตช์ฤดูกาลนี้นะครับ เป็นฤดูกาลที่บิ๊กทีมแต่ละทีมมาเจอกันพอดีมีสี่มีสามลีกดัง
อืม
อ่ะเริ่มต้นเลยก็คือมีลีกสเปนบาร์เซโลนาเจอกับมาดริด
อุ้ยเอลคลาซิโก
แล้วก็มี Arsenal เจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็เป็นอีกทีมหนึ่งก็คือลีกกัลโช่เซเรียอายูเว่เจออินเตอร์ ทีนี้เรามาดูกันว่าสาม สามทีมสามลีกเนี่ยมาเจอกันในบิ๊กแมตช์เนี่ยผลจะเป็นยังไงแล้วแท็กติกเขาวางหมากยังไงกลยุทธ์ของเขาคืออะไร ติดตามได้กับเก๋าหลังเกม False Nine อ่ะมาพี่
ครับ
มาเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยไม่ค่อยได้มา
เออโอ้โหเจอกันทีก็
หายหน้าหายตาไปหน่อย
มาเจอกันในแมตช์ที่เรียกว่าเดือดจริงๆนะ
ศึกหัวตาราง
เออสิหัวตารางเลย
หัวตาราง
เอาที่ลีกอังกฤษก่อนแล้วกันลีกอังกฤษ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เรียกว่าสำคัญมากๆ
เป็น
คือแมนซิตี้เขาลอยตัวไปแล้วเขาชนะไปแล้วเซาแธมป์ตัน
อืมใช่
แต่ว่าเอ่ออาร์เซนอลต้องมาเจอลิเวอร์พูล
อืม
ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันไง
ก็อย่างที่พูดมาเทปก่อนไงว่าช่วงนี้เป็นไทม์ไลน์ของลิเวอร์พูลที่หิน
ครับ น่ะ
ของหินของสล็อตเลย
อ่ะ
เก็บเชลซีไม่ได้แล้วหนึ่ง
ใช่
เก็บ กระทิงแดงไลซิกมาได้ละ
ครับ
ตอนนี้มาถึงคิวของอาร์เซนอล
เออโห
เป็นยังไงเหลาหน่อยสิ
คืออาร์เซนอลเนี่ยในช่วงเวลาที่ <laughs> ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมเพราะว่าซาลิบาไปโดนใบแดงมาเออ
ใบแดงใช่โอเดกาก็ยังเจ็บ
อืม
คาราฟิออรี่ก็ยังเจ็บ
อืม
อืมแต่อาร์เตต้าจัดทัพยังไงบ้างเหลาหน่อย
ก็ก็จัดทัพโดยที่ค่อนข้างที่จะ ดีที่สุดณตอนนั้นที่ตอนนี้ที่กำลังหาได้
เท่าที่ได้ เท่าที่ได้
เท่าที่ได้ใช่ก็คือจริงๆนั้นใช้โกก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่การที่จะให้เซนเตอร์มาเล่นแทนซาลิบาเขาใช้ตัวเบนไวท์มาคู่กับกาเบรียล
อืม อืม สรุปเอาเบนไวท์มาเล่นกับกาเบรียล
อ่าเพราะว่าเบนไวท์เนี่ยเขาอาจจะมีประสบการณ์เล่นกับไบรตันเคยเล่นเซนเตอร์มาก่อน
อ้าว ครับ
มันก็เลยโอเคเฮ้ยเห็นแล้วทำได้แต่เซอร์ไพรส์ที่สองคือเอาโทมัสปาเต้มาเล่นแบ็คขวาเลยจัน
นั่นดิ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาคงมองแล้วแหละว่าปาเต้มันเล่นเกมรับดี
อืม
อาจจะไม่ให้ปาเต้วิ่งเยอะแต่ว่าให้มายืนแล้วก็ invert full back ไง
อืม
อืม
คล้ายๆหลวงหลวงพี่เป๊ปคล้ายๆเป็ดพี่
ใช่ไหม พี่เป๊ป ถูก
ที่เขาเล่นกับใช้แท็กติกประมาณนี้เวลามีปัญหาเรื่องแบ็คเป๊ปเขาก็ใช้ประมาณนี้
ใช่ อืม ครับ
เลยศิษย์พี่ศิษย์น้อง
อืม
เรียกว่าแต่ว่าปาเต้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะถือว่าโอเลยโอเลยนะ
ไม่มีไม่มีก็ถือว่าถือว่าสอบผ่านไปถือว่าสอบผ่านไปทางซ้ายมีจูเลียนทิมเบอร์
โอเลยนะ อืม อ๋ออันนี้
ยังลงยังถือว่ายังถูกเริ่มเกมเลยดีกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ลงมาในแท็กติกคล้ายๆเดิมคือ ในแมตช์นี้คือบุกหน้าใส่อย่างเดียวเลยแต่ว่าอ่ะ
ลิเวอร์พูลมีปัญหาจุดเดียว
จุดเดียวคือ
ในประตูแหละก็คือต้องเอาควีมีนเคเลอร์ลงแทนพ่อหมีไปแค่นั้น
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เหลือไม่มีอะไร
ที่เหลือไม่มีที่สตาร์ทเกมมา อาจจะจดจดจ้องจ้องอยู่นะแต่ว่าอาร์เซนอลเลี่ยงชิงความได้เปรียบก่อนเลยจัน
ถูก
มันเป็นจังหวะที่คล้ายๆกับเบนไวท์เนี่ยเขาเขามองแล้วว่าเขาจะโยนมาให้ใครแล้วลิเวอร์พูลอ่ะปกติเนี่ยในยุคของเจเกนคล็อปเนี่ยเขาจะรีบ pressing ใช่ไหม
ถูก
มาเน่ซาร่าฟูมิโนรีบ pressing ใส่แต่ว่าในบอลยุคของอาร์เน่สล็อตแตกต่างออกไปนิดนึง
อีกแล้วใช่ไหมค่อย
ในช่วง
ค่อยๆเลยใช่ไหม
<laughs> ค่อยๆพอมันช้าปุ๊บกลายเป็นว่าไอคนที่จะ pressing แม่งไม่ press เว้ยดาร์วินนูเยสไม่ press พอไม่
อืม
press ปุ๊บเบนไวท์มีเวลาคิดแล้วใช้ long pass ไปให้บุคโยซาก้าปุ๊บหายเจ็บกลับมาพอดีเลย
อืม
cross มาในจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรไอดูโรเบร์ตสันเนี่ยมองไม่ทันแล้วถอยไม่ทันแล้วแล้วซาก้าวิ่งทะลวงเข้าไปแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าซาก้าแบบว่าได้เปรียบแล้วก็ทำให้โรเบร์ตสันสี่เหลี่ยมกัน
ก็เสียเหลี่ยมสิกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์เสียเหลี่ยมซะแล้ว
อืม เออ
หลังหักไปดิ
หักเลยแล้วก็ยิงอย่างสวยเลยแสกหน้าเข้าไป
ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลมีซาร่าแต่ฝั่งขวาของอาร์เซนอลก็มีซาก้าว่ะอ่า
อืม อ่าซาซาเหมือนกัน
แล้วก็เข้าไปในขอบเขตโทษแล้วก็แสกหน้าเข้าไปเลย
เออทีนี้กลายเป็นว่าอาร์เซนอลนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ห้า
นาทีหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อน
ใช่หนึ่งศูนย์ทีนี้ละเอาละบรรลัยแล้วเพราะว่าอาร์เซนอลต้องเปิดเกมลุกสู้แล้วลิเวอร์พูลก็ต้องเปิดเล็บสู้เหมือนกัน
อืม
แต่กลับกลายว่าโอเคนะลิเวอร์พูลก็มีจังหวะที่สามารถตีประตูเสมอได้เร็วจากลูก corner มาจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ cross มาหรือเหมือนลูกซ้อม
เซตพีนะ
คือปกตินะอาร์เซนอลจะเก่งลูก set piece ใช่ไหมแต่ว่าหมอดูตายเพราะงู
ครับ โดนเหมือนกันเหรอ
โดนเหมือนกันลูกนั้นก็คือการว่าไอ้ตัวเทรนต์โดนมาแล้วดีอาร์สะบัดนิดนึงจุ๊บเออแล้วก็เป็นฟันไดสอดขึ้นมาโขก
อืม ง่ายๆสอดมาแบบเบาๆซ้อมแหละ
เออ แต่ผมว่าลูกเนี้ยเขาซ้อม ซ้อมมาเพื่อฆ่าอาร์เซนอลเลยเพราะว่าซาลิบาไม่อยู่เพราะฉะนั้นการจัด marking มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม
ซ้อมแหละคอนซ้อมเพราะว่า
อืม
อ่า positioning การยืนของคนที่อยู่เสาแรก
อืม อืม
กับ positioning ของคนที่ไปรอรับบอลเก็บตกในจังหวะสุดท้ายพี่ว่ายังไงก็ซ้อม
อืม ใช่
ถือว่าทำได้เนียนครับ
อืม
ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะ
หลังจากนั้นก็คือแลกกันคนละหมัดเกมตื้อๆตันๆเหมือนทันกันตลอดเพราะว่าอย่างน้อยอะเกมสองนี้คือเขาศึกษามาแล้วใช่ไหมระหว่างซอสกับเตต้ามันมีจังหวะหนึ่งจาน
อืม อืม ครับ
ที่อาร์เซนอลได้ลูกฟรีคิก
อืม
แล้วเขาเขาเรียกลูกซ้อมเหมือนกัน
ลูกซ้อม
ลูกซ้อมไอ ไอและไอโค้ช
set piece
set piece ชื่ออะไรนะ
โจโจเวอร์โจแวอะไรนะอ่านอ่านจะจะออกเสียงยังไงพี่ออกเสียงไงเนี่ยโชแวเหรออ่าใช่ไหม
เออ คือเขาเป็นคนที่เขาเรียกหมายมากก็มือจากเดต้าได้รับความวางใจว่าเฮ้ยซ้อมลูก
ครับ
set piece มาให้อาร์เซนอลหน่อยนะ
อืม อืม
แล้วเขาก็สอนลูกทีมพอเวลาพอเวลามีลูก set piece จับภาพไปที่โค้ชคนนี้ตลอดเลย
อืม
อืมมันกลายว่าลูกจังหวะลูก
ก็
set piece ลูกนั้นเนี่ยดีแคนไลท์ cross เข้ามาซึ่งเขาเตือนแล้วนะรอบนึงว่าลูก
อืม
set piece ลักษณะแบบเนี้ยดีแคนไลท์ cross เข้ามาเนี่ยแล้วประมาทมันกลายว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเขา cross เข้ามาแล้วเป็นมิเกลโมเรโน
อ่ะมิเกลเมริโน
ใช่ไหม เมริโน
ขออนุญาตนิดเดียวก่อนจะไปถึงลูกที่ได้ประตูนี่จริงๆอ่าซาร่าเกือบเก็บตกได้จากความผิดพลาดของไอ้มิเกลเมริโนนี่แหละ
เออ ใช่ อ่า
เขาจับบอลแล้วลั่นไง
อ่าอ่าใช่
ก็ มีความผิดพลาดจากการรับบอล
ครับ
จากแดนกลางเสียบอลกลางสนาม
ครับ
ก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าเก็บบอลได้แต่ว่ายิงถากเสาออกไปนิดเดียว
พูดถึงสถิตินิดนึงเขาบอกว่าเออ Arsenal เนี่ยเป็นทีมที่ได้ประตูจาก set piece เยอะที่สุดเลยนะ
เยอะ
แล้วก็ปีนี้ฤดูกาลนี้จนถึงปีตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้ set piece มาแล้วเนี่ยสามประตูเลยนะ
อือหือ
ลูกฟรีคิกแล้วก็ลูกตั้งเตะมุมอะไรเนี่ยเจ็ดประตูแล้วคือรวมๆกันแล้วคือได้ประตูจากลูก
อืม
set piece เยอะมากต้องชมเครดิตของคนที่เป็นโค้ชจริงๆนะ
ครับคืองี้
ว่าเกาถูกที่คัน
ซีซั่นซีซั่นที่แล้วก็ได้ประตูจากลูก
อืม
set piece หลายลูกครับ
ครับ อืม
ฤดูกาลนี้เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เนี่ยประมาณ quarter แรกของของของฤดูกาลแล้วกัน
อืม
ก็ได้จากลูก set piece ไปหลายลูกแล้วเหมือนกันก็ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าสำหรับพี่นะพี่ดูคือทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
open play
อืม
บอลพักพื้น
อืม
การส่งบอลซ้ายสู่เท้าการเข้าทำบอลจากปีกหรือ cut back หรือจ่ายบอลจากแนวลึก
มันหลากหลายใช่ไหม
มีมีหมด
อ่ามีทุกมิติ
มีหมด
ต้องชมนิโคลัสโจเวอร์จำได้แล้ว
อ่าโจเวอร์โจเวอร์ตกลงมันอ่านโจเวอร์เนาะ
โจเวอร์โจเวอร์ โจเวอร์จ้ะ
<laughs> โอเค
อ่ะพอมาครึ่งหลังแล้วทำไงอาจารย์
อืม
สองหนึ่งแล้วไงกลายว่ากลายว่าลิเวอร์พูลต้องบุกเข้าใส่แล้ว
สองหนึ่ง อืม
แล้วก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไม่ได้แต่จนกลายเป็นว่านาทีท้ายๆแล้วแปดสิบกว่าแล้ว
อืม อืม
กลายเป็นจังหวะที่เทนส์โรโนแทง killer pass เข้าไปเลยนะ
ครับ
โป้งเข้าไปแล้วก็เป็นดาร์วินนูเยสเหมือนจับสลับฟันปลากับซาร่า
อืม
คือดาร์วินเข้าไปได้บอลเสร็จปุ๊บก็ในตำแหน่งเนี้ยต้องชมซาร่าเลยเพราะว่าซาร่าเนี่ย ไปอยู่ที่ positioning ที่ว่าพร้อมยิงประตู
อืม
ในเขตโทษซึ่งดาร์วินนูเยสดึงตัวเซนเตอร์ออกไปแล้วไงกลายว่าในเขตโทษว่างแล้วก็เออดาร์วินนูเยสเนี่ยก็
อืม ครับ
cut back กลับมาให้ซาร่า tap in เข้าไป
อืม
กลายเป็นว่าเสมอที่สองประตูต่อสองเลย
ก็จบสกอร์นี้ไปเลย
อืม
ถือว่าแบ่งแต้มกันไปอย่างสนุกนะ
อืม
พี่ว่าเป็นเกมที่เต็มไปด้วยแท็กติก
ครับ
ของอ่าทั้งมิเกลอาร์เตต้าและอาร์เนสล็อตเลยเพราะว่าต่างคนต่างงัดกลยุทธ์ไง
อืม อ่า
สล็อตบอลเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ใช่
ค่อยๆก่อนไม่รีบ
อืม อืม
ส่วนอาร์เตต้าก็ในเมื่อมีอาวุธทางซ้ายทางขวาเขาก็เลือกใช้ได้หมดแหละแต่ว่าจาก
อืม อืม
set piece เนี่ยถือว่าฤดูกาลนี้ก็มาแรงนะอ่ะต่อไปข้าม
ไปลาลิก้าเลยไหมเอลกลาซิโก
ได้ดูไหม
หลับ
พี่ก็หลับ แต่ว่าดูไปนิด
อ๋อก็เกือบตอนแรกก็นึกว่าแบบมาดริดจะเอาแล้วใช่ไหม
ๆก็มันยิงไปก่อนนั่นแหละดูถึงก็ยิงไปก่อนนะแล้วก็หลับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก๊อฟเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันยังไงลูกลูกนั้นมันเข้าไปแล้วนี่
เอ็มบัปเป้ใช่ไหม กล้ำหน้าไงจาน
โดน วี อาร์ ลิฟเหรอ
ใช่จ้ะคือ
ล้ำแบบ นิดเดียว
คือต้องชม
ต้นแขน
ฮันซี่ฟลิกเลยนะฮันซี่ฟลิกเป็นโค้ชที่เขาเรียกว่าเขาเขาดูมาดริดเล่นครั้งครั้งต่อครั้งนัดต่อนัดและแล้วเขาพยายามที่จะหาจุดอ่อนของเรอัลมาดริดว่าจะจะสยบเกมรุกที่มีความเร็วทั้งวินิซิอุสจูดเบลลิงแฮมคิแลนเอ็มบัปเป้จะหยุดยังไงดีวะ
อืม ครับ เออไหนเหลาหน่อยหยุดตกลงมันหยุดยังไงเนี่ยหยุดไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เนี่ย
เออ สุดยอดเลยเอาเป็นว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยเขาเขามองขาดเรื่องของการหยุดผู้เล่นที่มีความเร็วเพราะว่าถ้าเราจะไปสู้ความเร็วของปาเป้นู่นนี่นั่นมันไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ากองหลังของบาร์ซ่ายุคนี้ก็ไม่ได้เร็วมากมีเปาคูบาซี่มีกุนเด้ใช่ไหมมีเบลเด้จริงๆที่เป็นแบ็กซ้ายแต่ก็มีความเร็วนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหลาหน่อย ครับ อืม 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 ครับ ครับ
จุดที่จะฆ่ามาดริดได้คือลูก เช็คล้ำหน้า
เอ้ย
อืม
ยังไง
ลูกเช็คล้ำหน้าเนี่ยเป็นลูกที่มันสามารถที่จะหยุดความเร็วได้ถูกไปเพราะว่าคุณวิ่งยังไงแต่คุณวิ่งเช็คไลน์ไม่ดีก็ล้ำหน้าอยู่ดี
ถูก เหมือนออกตัวล้อฟรีอ่ะ
อ่าแล้วมันก็ออกตัวมันก็ไม่ได้แล้วมันก็หงุดหงิดใช่ไหมคือเป็นการเสียทำให้นักเตะที่มีความเร็วเสียสมาธิด้วยเอ้ยแต่ล้ำหน้าหรือเปล่าจานอะไรเงี้ยมันก็บ่นลงเล้งลงเล้งลงเล้งไป
อืมถูก
ฮันซี่ฟลิกก็เลยใช้กลเม็ดนี้
คือ คือช่วงต้นเกมจริงๆก็อ่าพี่แจ้เขาเตือนแล้ว
อืม
เพราะว่ามีจังหวะก่อนหน้าคือประมาณนาทีที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวินิซิอุสจูเนียร์
ครับ อืม
เขาหลุดเข้าไปทางซ้ายแล้วไง
อืมอืมอืม
พลาดได้ยังไงลูกนั้น
ใช่ลูกนั้นมันควรจ่ายเอ็มบัปเป้นะแต่ว่าไม่จ่ายก็ยิงเสาแรก
ยิงเองแล้วโอ้โหหลุดไปเยอะ
เออ
ถ้านำก่อนเนี่ยเกมเปลี่ยน
ใช่ผมว่าเกมเปลี่ยนถูกไหมใช่ใช่
แล้วปรากฏลูกที่สองที่เมื่อกี้เล่าไปแล้วก็คือล้ำหน้าอีกโดนยึดอีก
อืม เออ เออ
แล้วเขาชิปเข้าไปอย่างสวยเลยนะโอ้โห
เออสวย
มันกลายเป็นโดนยึดจบครึ่งแรกก็ยังเสมอศูนย์ศูนย์
พอมาครึ่งหลังเท่านั้นแหละ <laughs> เหมือนเหมือนฮันซี่ฟลิกแบบรอแบบจังหวะ timing ที่เหมาะสมเหมือนอันเชลติอ่ะ
อืม
จ๊อกจ๊อกดูก่อนให้ดูติดชึ่งดูก่อนเลยว่าเขาจะมาไม้ไหนแสดงว่าบาซ่าเขามองแล้วว่ามาดริดแม่งโหมเว้ยโหมบุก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 ทีเนี้ยพอเวลาครึ่งหลังเหมือนเราตั้งเกมรับก่อนแล้วครึ่งหลังแก้มาสวนเลยตุ้มเลยบี
อืม อืม
press เข้าใส่นู่นนี่นั่นแล้วได้ประตูเลย
ก็เปิดบทสัมภาษณ์ของกุนซือสมองเพชรอีกคนหนึ่งหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของเอ็มบัปเป้เนี่ยจูเลียนเนเกลส์มันจะว่าไงนะ
ครับ คือเขาบอกว่าวิธีหยุดเอ็มบัปเป้เนี่ย
อืม
มันก็มีอยู่ไม่กี่วิธีซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเช็คล้ำหน้าเนี่ยแหละเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกโดนมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเอ็มบัปเป้เนี่ยคือมันโดนมาตลอดแล้วฮันซี่ฟลิกเนี่ยพยายามเอาจุดที่เนเกมันบอกเนี่ยมาปรับใช้กับทีมบาร์เซโลนาซึ่งมันก็ทำได้จริง
อ่า อืม คือคนเยอรมันเข้าใจกันเหรอ
ๆเออประมาณนั้น
คนเยอรมันเข้าใจคนเยอรมัน
อาจจะมีการส่งซิกนิดนึงใช่
มีมีมีไลน์มาบอกไหม
อ่ะอาจจะมี WhatsApp
อ่ะพี่พี่ ดักล้ำหน้ามันนะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออประมาณนั้น
แล้วถ้าล้ำหน้าหลุดอ่ะ
ก็ก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปแต่พอบาร์เซโลนาขึ้นมาครึ่งหลังยิงประตูเร็วไงและเป็นสองประตูเร็วๆจากเลเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็มีราฟินญามีโอ้โหยิงกันครบครันเลยยาเมา
บันไล อืม โอ้โห นี่
ยาเมา
นี่แกจะเก๋าเหรอ
อืม
นี่จริงๆจะสามจะสี่ลูกนะถ้าไม่ชนเสา
อืม
ถ้าไม่เบิร์ด
อืม
สี่ลูกนะเรวานอะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามาดริดอ่ะมันมันเป็น shape ที่ตอนแรกอ่ะมันเหมือน
ครับ
low block อ่ะพยายามพยายามบีบเข้าในแต่บาร์เซโลนามันจะมีพื้นที่ space ด้านกว้างเยอะใช่ไหม
อืม
เขาก็เลยใช้พื้นที่ space ด้านกว้างในการ cross บอล
ครับ
ซึ่งตัวเป้าอย่างเลวานดอฟสกี้เขาเก่งเรื่องการเข้า cross อยู่แล้วมันเลยทำได้ไง
อืม อืม
เนี่ยแหละคือจุดที่พลาดของเรอัลมาดริดหรืออันเชลติที่มันทำให้หยุดบาร์เซโลนาไม่ได้
คือเกมเนี้ยดักล้ำหน้าคนคนเดียวสถิติออกมาเลยว่าดักคนเดียวแปดหนเลยนะ
อืม อืม ก็ดูแล้วกันไอ้บัปเป้ท้อไหมล่ะ
เป็นพี่พี่ก็
เออเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
ถอดิ
เออ
คือหลุดเข้าไปวิ่งมีความเร็วให้ตายก็โดน
เออ
แต่ก็น่าสนใจนะ
อืม
ว่าเอลคลาซิโกหน้า
จะเป็นยังไงใช่ไหม
ที่แจ้
จะแก้ยังไง
แต่ไงเอ้านี่มันมือหนึ่งโคเวชาโน่นะโรงเรียนโคเวชาโน่มันต้องมีแก้เกมสิมันต้องมีมันต้องมีอาจจะเป็นรูปแบบอ่าเขาเรียกว่า
ใช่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 
El Clasico ในรูปแบบคัมนูบ้าง
อืม
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
ซึ่งผมมองว่ามาดริดเนี่ยหลังจากนี้พอมันผ่าน ผ่านบาร์เซโลนาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าบาร์เซโลนาพอมาชนะมาดริดก็ที่ผมเคยบอกว่าการวัดแชมป์ลาลีกาเนี่ยมันอยู่ที่นัดนี้แหละเอลกลาซิโก้แล้วว่าใครเจอกันแล้วมันได้ใครได้เปรียบกว่ากัน
อือฮึอือฮึอือฮึ เข้าใจ คือมันลีกเนี้ยมันก็จะวัดกันตรงนี้แหละว่า
เออแต่ว่าไม่แน่บาร์ซ่าก็ไปแพ้โอซาซูน่ามาแล้วมันอาจจะแบบพลาดเจอทีมเล็กแพ้อีกก็เป็นไปได้
ถูกมันคือความเสถียรความสม่ำเสมอด้วยคือลาฟินยาเนี่ยพี่ก็ทึ่งนะ
อืม อืมอืม
ตอนอยู่ลีดก็ระดับหนึ่งแต่ว่าพอมาอยู่บาซ่าเนี่ยแหมวิ่งกระโดดบอลอย่างงามอ่ะมันแบบ
อืม มันเหมือนแบบมันยกระดับตัวเองขึ้นมาอีก top อีก
เออ
tier หนึ่งจากจากประมาณสัก B กลายเป็น B บวกกับ A แล้วตอนเนี้ยลาฟินยานะ
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดมันอยู่ที่โค้ชด้วยครับเอ้าขอข้ามไปเกาโช
อืม ข้ามไปเอ้ย
บิ๊กแมตช์อีกบิ๊กเหมือนกันสองกุนซือสมองเพชรเหมือนกันครับซิโมเน่อินซากี้ของอินเตอร์มิลานเปิดบ้าน
ใช่ อืมแล้วก็เทียวมอตต้าไหม
อ่ะเปิดบ้านจูเซเป้เมียซ่า
ครับ
รับการมาเยือนของยูเวนตุส
อืมคู่นี้นี่
อ่าเจ้ามาลาย เดี๋ยวบอกนิดนึงก่อนว่ามาลายณถึงวันนี้
อืม
หลังจากจบแมตช์อินเตอร์ไปแล้วก็ยังเป็นทีมเดียวในลีกเกาโชที่ยังไม่แพ้ใครนะ
เฮ้ยโห
เดี๋ยวต้องมี อี พีหน้านะ
แต่ว่าเสมอเยอะใช่ไหม
อาใช่เดี๋ยวมันเสมอเยอะแต่ก็ยังก่อหัวตารางอยู่ครับ
อ๋อ อ่ะ อ่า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 
อุ้ยไอ้สองทีมนี้
เออ
มีลูกหลานนักบอลเยอะนะ
เออใช่เหมือนกับเป็นแบบ เขาเรียกว่าอลัมไน
มา มาคุตตูรามก็ลูกของอ่าลิลิยองตูรามก็อยู่อินเตอร์
เออ ตัวตุลามอ่ะ จ้ะ
แล้วก็มีทิโมธีเวอา
ยกลูกจอร์จเวอาร์
อยู่อ้าวเอ๊ะจอร์จเวอามันอยู่มิลานแล้วทำไมลูกมันไปอยู่ยูเวนตุสอ่ะ
มิลานเออ ก็ไปไปชุบตัวก่อนชุบตัวก่อนอาจจะอยู่มิลานอนาคตไม่แน่ตอนนี้เวอาอาจจะยุ่งเป็นประธานเป็นประธานาธิบดีอยู่
เหมือนไอ้ตูรามอ่ะ
เออ
มันวิ่งมาอยู่ยูเว่เนี่ยไม่อยู่อินเตอร์วะ
ก็สลับอยู่อินเตอร์เออ rotation นิดนึง
แล้วก็มีฟรานซิสโกคอนไซเซา
เอ้ย
ลูกของ
ลูกไซโจ้ใช่ไหม
ไซโจคอนไซเซาก็ชาวโปรตุเกสอันนี้ก็มาอยู่กับเนี่ยมาลายูเวนตุส
อือหือ อืม อืม
ในรูปเกมเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งสองทีมที่โหมีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงฝั่งละสี่ประตู
คือยิง สี่สี่ ไม่น่าเชื่อนะโกโชซีอาร์และก็ทีมอิตาลีที่เขามองว่าเหนียวนักเหนียวหนานะแม่งซัดกันสี่ลูกเลยอุตลุดเลย
คือมันเป็นอิตาลียุคใหม่
อ๋อบุก
ที่มันมีพวกวัยรุ่นวัยรุ่นและหลังมันจะลอยนิดนึงฮะมันอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า ที่มาตั้งตั้งรับการดูเชิงติดเชิงการคลองบอลช้าไม่ใช่อันนี้เปิดใส่กันเกมเร็วเลย
ใช่ ใช่อันนี้ เปิดสายการแล้วมันมีนักเตะตัวต่างชาติแหละหลายๆคนซึ่ง
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อคือมันดูรูปเกมมันดูเยอะแต่ว่าอินเตอร์นะครับได้ไปแบบเร็วๆเลยคือได้จุดโทษ
อืม อ่า เออ
สองลูก
ซีเลนสกี้ใช่ไหม
เพรียสซิลินสกี้
โหยิงดีนะ
ใช่ตัวนี้อดีตก็จากมิดฟิลด์ตัวดังมาจากนาโปลีนั่นแหละอินเตอร์ก็หยิบมา
ยิงดีนิ่งด้วย อ่า อ่าอ่า
มาใช้ประโยชน์ซึ่ง
ครับ
เนี่ยได้สองประตูจากจุดโทษของซิลินสกี้ก็ต้องโทษกองหลัง
อืม
ของอ่ามาลายูเวนตุส
อืม
คือมันเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าอะไรไม่ทันน่ะไม่ทันเกมของของอินเตอร์อ่ะ
อ่าอ่า อ่า
คือไปเข้าแบบพรวดนิดนึงแบบว่าไปสะกิดสะกิดแล้วผู้ตัดสินก็ชี้ไง
อ๋อโอเค อ่า อ่าอ่า
แล้วอิตาลีมันให้ง่ายไง
เออ
ผู้ตัดสินมันอาจจะ
หวานอยู่แล้ว
มันอาจจะมีนิดนึงอะมีนิดนึงนะ
<laughs> โอเคโอเค
อืมแล้วก็ชี้ก็เป็นสองประตูละกันเอาง่ายๆแล้วกันคือสองประตูที่เป็นจุดโทษของอินเตอร์แต่ที่อยากจะพูดถึงก็คือการกลับมาครับ
อ่า อืม ครับ อืม
คือ พอในจังหวะที่อินเตอร์เจ้าบ้านนำอยู่ สี่ ประตูต่อสองเนี่ย
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยเตียโกมอต้า
เปลี่ยนเกม
อืมโค้ชของมาลายูเวนตุสเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวสำคัญขึ้นมาคนหนึ่งก็คือเคนานยิลดิส
ครับ อืม ยูริสนี่เป็นเบอร์สิบของยูเวนตุสใช่ไหมคือเขามองคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ใช่
drop ตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีความหวังเป็นตัวความหวังของฤดูกาลนี้เลยนะของยูเวนตุส
ก็เป็นดาวดาวรุ่ง
อืม
อนาคตไกลทีมชาติตุรกีเล่นยูโรด้วย
ครับ อ่า อ๋อ
แต่อาจจะไม่ดังเท่าอาร์ดากูแลแต่ว่าก็ก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนลงมาบ้าง
อ่าอ่าอ่า เนี่ยนะพอจบนั้นเนี่ยดังเลย
เนี่ยเขาเปลี่ยนลงมานาทีที่หกสิบสองปรากฏนาทีที่เจ็ดสิบ
อืม อืม
ทำประตูเลยคือ
อ๋อเข้าซ้ายปุ๊บยิงซุ่มปุ๊บเข้าเลย
ลากเองเลยอ่ะแบบเลยครึ่งสนามมานิดนึงพาบอลไปเองพาบอลไปเองอาจจะเป็นจังหวะที่หลังอินเตอร์มันลอยด้วยเพราะนำไง
เออ เออเออชยามใจ
ใช่ไหมแล้วก็ก็แบบหลุดเข้าไปแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงผ่านมือยานซอมเมอร์เข้าไป
อืม อืม อืม
จุดประกายให้สามประตูต่อสี่
โอ้เขาทีนี้เนี่ยโมเมนตัมมาทางยูเว่แล้วใช่ไหมเพราะว่าจะเอาไว้ได้แล้ว
ใช่ ถูกต้องแต่ทีนี้ทีนี้อ่าช่วงท้าย
ครับ อืม
ก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นจังหวะที่เปิดเข้ามาแล้วก็มงเคลียร์กันไม่ขาด
อืม
ของผู้เล่นอินเตอร์
อืม
ก็มาเข้าทางไอยูดิสนี่
โอ้โหเรียกว่ายืนถูกที่ถูกเวลา
ใช่ตะบานด้วยซ้ายเข้าไปอีกผ่านมือยานเซฟได้แต่มันบอลปิ้นเข้าประตูไป
อ่าอ่า
ก็จบที่สี่ประตูต่อสี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าแบบเป็นเขาเรียกว่าบิ๊กแมตช์ที่แบบยิงกันแปดประตูอ่ะ
เออเออปกติมันก็ต้องระวังทันทันกันระวังกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าก็มีนักเตะอินเตอร์อีกสองคนที่น่าจับตานะ
ครับ
อย่างเช่นเฮนริกมากิตยานถึงแม้จะอายุมากแล้วแต่ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะ
เออเออเออ เออเออ
ทำเป็นหนึ่งประตูเหมือนกัน
เออเออ
ล็อกไปล็อกมาหน้ากรอบแล้วก็ใช้ความสามารถตัวยิงแบบบอลนี่พุ่งเลียดเสียบเสาเข้าไปเลย
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงคือเดนเซลดุนฟรี
อ่าดุมฟรีที่เป็นแบ็คขวาของ
อ่าเป็น แบ็คจอมบุก
เอออันนี้ตัวนี้คือปกติอินเตอร์เขาก็ใช้แบ็คในการบุกเยอะมันมีซ้ายดีมาโก้ใช่ไหมขวาดุมฟรีก็คือสามห้าสองอะไรประมาณนี้ไปแผนอินเตอร์
ใช่ ใช่แล้วดุนฟรีเขาก็เล่นถนัดกับฮอลแลนด์ในระบบแบบนี้แหละ
อ่าเขาก็เลยบุกอย่างเดียวแบ็คไม่ต้องห่วงเกมรับเยอะเพราะว่าเซนเตอร์มีสามตัววาย
ก็ ใช่ก็ทำก็ทำประตูได้ด้วยแหละในเกมนี้สำหรับไอเดนเซลดุนฟรีนี่แหละ
อืม
ก็จบเกมก็เนี่ยเสมอกันไปสี่ประตูต่อสี่ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันเหมือนกัน
อืมสนุกครับก็คือว่าทั้งสามลีกเนี่ยเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรปล่อยสุดตลอดแล้วก็เรียกว่ากลเม็ดกลยุทธ์แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ทีมจะใช้แต่ว่า
นะครับ
เออเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือบาร์เซโลนากับมาดริดเนี่ยแหละที่แบบมันขาดเกินอ่ะ
ถูกถูกก็อยากให้ติดตามนะสำหรับเอลคลาซิโก้หน้า
อืม
ว่าเอ๊ะพี่แจ้ยังคงเป็นพี่แจ้หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าแฮนซี่ฟลิกจะยังคงความ
กดเหมือนเดิม
เนาะเดี๋ยวต้องไปตามดู
อืม โอเคถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไม่พลาดสาระดีฟอร์ไนวันนี้สวัสดีครับ